คันนี้พิเศษตรงที่ว่า
อืม
ผมมีมอบส่วนลดให้นะครับ
ครับ
พร้อมของแถมมูลค่ารวมกว่าเกือบ 200,000 เช่นกันเราให้พิเศษไปเลยส่วนลดรวมของแถมรวมทุกอย่างมูลค่าเกือบ 350,000
เอาไปเลยครับ 620,000นะครับจากราคา1,666,000ถือว่าค่อนข้างถูกมากเป็นรถใหม่ป้ายแดงห้ามปิดคลิป
ห้ามปิด
สวัสดีครับ Emperor YouTube Channel นะครับ วันนี้เราจะพามาชม คอนเทนต์ที่เรียกว่าเป็น Nissan Executive and Demo Display Car นะครับ วันนี้เราจะมาชมรถใหม่ไมล์น้อย แล้วก็รถ test drive รถ demo ที่ไมล์น้อยนะครับ รถบางคันเรียกว่าไม่ได้วิ่งเลย สภาพเป็นศูนย์เลยนะครับ มีหลายคัน มีหลายรุ่น มีหลาย segment เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ก็คันแรกนะครับจะเป็นรถของ Nissan Leaf นะครับ เห็นไหมฮะรถ Nissan Leaf เป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยครับ ซึ่งตอนนี้ราคาเต็ม1ล้าน99นะครับ ตอนนี้ลดไปเลย 500,000 ฟรี wall charge ฟรีประกันภัย ฟรีค่าโอน ฟรีค่าติดตั้ง กว่า 620,000นะครับ เท่ากับคุณได้ส่วนลดกว่า 620,000ก็คือว่าเป็นรถนิสสัน Leaf เป็นรถรักโลกนะครับ ซึ่งนิสสัน ทำนวัตกรรมใหม่ โดยการสุดยอดนวัตกรรมทางด้านรถไฟฟ้า EV เรียกว่าได้มีชื่อเสียง ในโลกนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ย จากภาครัฐมีการปรับเรื่องภาษีนะครับ เอาไปเลยครับ 620,000นะครับ จากราคาล้าน66ถือว่าค่อนข้างถูกมากเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคันอื่นต่อไหมครับ เอาละครับ บุคคลที่จะมาให้ข้อมูลผมนะครับ ที่อย่างชัดเจนนะครับเป็น GM ของฝ่ายขายนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราบอกไปแล้วเป็นรถ Exclusive Car เป็นรถ Demo Display นะครับ เป็นรถแล้วมีรถ Use รถผู้บริหารอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งจะมาดูหน่อยว่ามันว้าวยังไง มันราคาดียังไง แล้วใหม่จริงไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับ โอเค แล้วเราก็มารู้จักกับทางด้าน อ้าวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ฉัตรชัย
น้องบาสน้องบาสครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับ น้องบาสแนะนำตัวนิดนึงฮะ
ครับผมชื่อณัฐวัฒน์หวังขจรกิจครับผมชื่อเล่นหรือว่าเรียกง่ายๆว่าบาสนะครับก็ดูแลอยู่ทางด้าน
โอเค รถใหม่รถ used car
รถใหม่ใช่ครับ
โอเค น้องพาสครับเห็น วันนี้เราคุยกันมาแล้วว่ามีรถทั้งสภาพเหมือนป้ายแดงสภาพป้ายแดงเลยดีกว่าไม่ใช่เหมือนนะสภาพป้ายแดงเหมือนป้ายแดงและ สภาพ ดีมากกับรถทั่วๆไปของรถ used ด้วยนะครับ
ครับพี่
ก็เดี๋ยวเห็นบอกมีคันไหนแนะนำหน่อยฮะ
ได้เลยงั้นผมเอาคันนี้ก่อนเลยนะครับที่พี่ดูอยู่นะครับ
มา งั้นเดี๋ยวพี่มาดูหน่อยนี่รถอะไรฮะเนี่ยครับผม
คันนี้นะครับเป็น Nissan Teana 2.5 XV
อ๋อตัวเทียน่า
ปี 19โฉม Minor Change นะครับพี่
ครับครับผมฮะ
คันนี้เนี่ยเราจัดเรียกได้ว่าเป็นรถ Demo Display
โอ้ demo display ครับ
นะครับ คือมันไม่ต่างจากป้ายแดงเลยคือ
ได้วิ่งมาฮะ
ไม่ได้วิ่งเลยครับ
ลูกค้าไม่ได้ test เลยรถเลย
ไม่นี่หน่วยหลักสิบเลย17 กิโลเมตรเท่านั้นเอง
อ๋อเหรอคือไม่ได้วิ่งอ่ะ
ไม่ได้วิ่งเลยครับรถโชว์
คือมาจากโรงงานเลย
ใช่ครับ
ไปดูข้างในหน่อยไหม ลองขึ้นด้านนู้นกันนะ โอ้โห อ๋อใหม่จริงๆเลยนะฮะ
ใช่ครับทุกอย่างใหม่เหมือนใหม่หมดครับ
ไอ้นี่มันใหม่จริงๆนะเนี่ย
เนี่ยครับไม่เพียง17 กิโลเมตรเท่านั้น
อ๋อ กิฟเลยฮะก็คือป้ายแดงดีๆนี่เองใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ๋อ
คือที่มันพิเศษมันก็คือคันนี้เนี่ยราคาป้ายแดงนะครับอยู่ที่ 1,674,000 นะครับ
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งส่วนลดปกติของป้ายแดงมันอยู่ที่ประมาณ 100,000 ใช่ไหมครับพี่แต่ว่าคันนี้เนี่ยเราให้พิเศษไปเลยส่วนลดรวมของแถมรวมทุกอย่างมูลค่าเกือบ
อืม
350,000
New Teana
ใช่
คันนี้คันเดียวมีอีกไหม
คันเดียว
มีคันเดียวใช่ไหม
คันนี้มีคันเดียวครับ
คันเดียวมีคันเดียวมีคันเดียวของเทียน่านะ
ครับ มีคันเดียวเท่านั้นนะครับ
ของเทียน่านะโอเค
ใช่ครับของเทียน่า
เครื่อง 2.5ตัวท็อปด้วยครับ
ตัวท็อปด้วยมีซันรูฟมี navigator
ไม่ได้ให้100,000เราให้ 350,000ว้าวเลยครับผม
ใช่ครับพี่ คุ้มมากครับคันนี้บอกเลย
ใหม่มารับเลยมาเอาไปเลยผมเชื่อว่าถูกมากเลยนะครับ
ครับ
งั้นอันนี้เทียน่านะมีคันอื่นอีกไหมฮะ
มีครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ
เดี๋ยวไม่ดู
Nissan X-Trail ตัว
X-Trail
Minor Change ไปครับพี่ไปดูคันต่อไปเลยคันนี้ก็ว้าวไม่แพ้กันครับ
อ๋อ X-Trail เหรอ X-Trail เนี่ย
ใช่ครับผม
SUV อันดับหนึ่งนะ
คันนี้ก็ Minor Change เป็นโฉม MY 2019 แล้วเหมือนกันนะครับ
เป็นเชฟแล้วเป็นพวงมาลัย D-shape แล้วนี่
ใช่เป็น D-Shape แล้วนะครับคันนี้ก็เป็น
อ๋อครับ
Demo Display อีกคันหนึ่งเป็นเครื่อง
ครับ
2005 ตัวท็อปของ รถขับ2ครับ Two Wheel Drive นะฮะ ซึ่งราคาป้ายแดงอยู่ที่ 1,472,000 นะครับ
อืม โอ้ ก็เหมือนกันก็คือว่าไม่ได้ขับ
ไม่ได้ขับครับเดี๋ยวผมให้ดูไมค์แต่ผมบอกราคาก่อน
อ๋อคือโชว์อย่างเดียวเลย เอ้า
ราคาไม่ใช่ครับโทษครับผมบอกส่วนลดก่อน
ราคาใหม่ราคาเท่าไหร่นะท่านผู้ชม
ราคา 1,472,000 นะครับส่วนลดปกติของป้ายแดง
อ๋อครับ
มีอยู่ประมาณ 100,000 นะครับแต่คันนี้ผมให้ส่วนลดบวกของแถมทุกสิ่งทุกอย่างให้ไป
ให้ไปเลย ครับ
200,000 บาทเลยครับ
โอ้โห มีกี่คันนั่นน่ะ
คันนี้ก็มีคันเดียวเหมือนกัน
คันเดียวสีขาวด้วย
ใช่ครับขาวมุกด้วยได้สีพิเศษด้วย
ขาวมุกด้วยฮะ White Pearl สีพิเศษอีกบวกราคาขึ้นอีก
นะครับ บวกราคาแต่ว่าเราก็ให้เต็มที่อยู่แล้วครับส่วนลดของ
ไปดูหน่อยได้ไหมฮะว่ามันใหม่จริงหรือเปล่า
ได้เลยครับ
โอ้โห
โอ้โหคันนี้ D-shape
พวงมาลัย D-shape ก็คือเป็นโมเดลใหม่เป็น MY ใหม่แล้ว
มี Navigator นะครับโอ้โหไมล์ 22 กิโลเมตรเท่านั้น
ดี ก็คือตัวท็อป ของเครื่องตัวไอ้เครื่อง 2,000 ใช่ไหม
เครื่อง 2,500 ครับพี่
2,500 2,500 ด้วย 2,500 เป็นน้ำมัน เพราะว่ารุ่นนี้มันจะมี 2,000 ไฮบริดใช่ไหมแล้วตัวนี้เป็นเครื่อง
ใช่ครับ
2,500 ก็คือตัวท็อป
2,500 ตัวท็อปของขับ 2 Two Wheel Drive นะครับ
โอ้ตัวท็อปขับ 2 เลยนะโอ้ตัวท็อปขับ 2 นะ Two Wheel Drive อ๋อเพราะว่าตัวนี้มันจะมี
Two Wheel Drive นะครับ
four wheel ด้วย
มี four wheel ครับ
โอ้ยผมว่าเอาตรงนี้ดีกว่าไม่ต้อง four wheel หรอกบ้านเราก็แค่นี้ก็พอแล้วนะ
ใช่ครับตัวนี้ก็เหลือๆแล้วครับ
โอเค
ได้รถใหม่เหมือนป้ายแดง
มีอีกไหมฮะ
มีอีกครับเดี๋ยวเราไปดูเทอร่ากันต่อ
เห็นบอกเยอะเห็นบอก 30 คันเลยเหรอ
โอ้โหมีเยอะเลยครับ
ประมาณนั้นเลยอ่ะช่วยพาผมไปดูหน่อยครับ
งานนี้ ครับผม ครับไปเลยครับพี่ไปดูเทอร่ากันต่อนะครับ
เทอร่าแล้วครับเทอร่าเป็นรถ PPV คันแรกของนิสสันเลยใช่ไหมครับที่เปิดตัวโอ้โหใหญ่น่าใช้
ใช่ครับพี่
แพลตฟอร์มเป็นเหมือนของกระบะป่ะฮะ
ก็ไม่เหมือนครับพี่ข้างหลังก็จะเป็นโช้คอัพสปริง
อ๋อก็คือแพลตฟอร์มมันเป็นก็คือนาวาร่าแหละแต่ว่าเอามา
นะครับ ใช่ครับ ก็
ทำเป็น PPV แล้วก็มาปรับให้มันมีความนิ่มขึ้น
ทำให้เป็น PPV ให้ดีขึ้น นิ่มขึ้นนิ่มนวลนะครับ
นะครับ แล้วทำไมมีแต่งเต็มไปหมดเลย
คันนี้ผมบอกเลยนะครับก็เป็น
มีชุดแต่งอะไรฮะ
Demo Display อีกคันหนึ่งนะครับ
โอ้รถใหม่นะครับรถใหม่
ซึ่งราคาป้ายแดงนะครับอยู่ที่
ครับ
1,462,000 นะครับ
อ๋อครับครับผม
ซึ่งส่วนลดป้ายแดงเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 100,000 เช่นกันแต่คันนี้พิเศษยังไงคันนี้พิเศษตรงที่ว่า
อื ม อืม อืม อืม
ผมมีมอบส่วนลดให้นะครับ
ครับ
พร้อมของแถมมูลค่ารวมกว่าเกือบ 200,000 เช่นกันแล้วก็พิเศษตรงที่ว่าเราได้ชุดแต่ง
อืม อืม
Energetic ตรงนี้เข้ามานะฮะ
Energetic
ใช่ครับตรงนี้มูลค่าเกือบ
โอ้ชุดแต่ง
60,000 นะครับที่ลูกค้าจะได้ไปนะฮะ
เกือบ 60,000 นะครับ ชุดแต่งคือลูกค้าไม่ต้องไปแต่งแล้วอ่ะพูดง่ายๆไปตรงนี้เลยติดฟรีอย่างเดียวออกรถได้เลย
ไม่ต้องแต่งแล้วคือ จบเลย ถูกต้องครับ
รถคันนี้มันจัดเป็นรถใหม่ไปเลยใช่ไหมฮะ
เป็นรถใหม่ป้ายแดงจริงๆครับเดี๋ยวผมให้ดู
เวลาไฟแนนซ์ก็คือจัดไม่ต้องมีแบบไม่ใช่ไหมฮะดอกเบี้ยก็ถูกมากเลยโอเค
ไม่มีแวตครับ ครับ ถูกมากครับ
เดี๋ยว
ก็คันนี้ก็จะได้เป็นของตัวท็อปของขับ2ครับ Two Wheel Drive
อ๋อตัวท็อปขับสอง
เป็น 2.3 VL นะครับตัวนี้
เครื่องดีเซล
ดีเซลครับผม
เครื่องดีเซลนะครับเครื่อง ดีเซล
twin turbo เครื่อง 2,300 ซีซีนะฮะ
อยากรู้ราคาจังเลยฮะอยากราคารู้ละเพราะมันเป็นรถใหม่แต่อยากรู้ส่วนลดว่ามันลดกว่ารถใหม่เยอะแค่ไหนอะ
ก็อย่างที่ผมแจ้งครับรถใหม่เนี่ยมีส่วนลดรวมของแถมแล้วประมาณ 100,000 คันนี้เราให้ 200,000
เท่าไหร่ฮะ 100,000 คันนี้ 200,000 เป็น 200,000
เป็น 200,000 มากกว่าอีก 100,000 แล้วก็พิเศษตรงที่ว่าได้ชุดแต่งที่ผมแจ้งครับ
มากอีก 100,000 ยังไงก็คุ้ม เป็นชุดแต่งอีกก็รวมๆแล้วก็ประมาณ 160,000
ถูก 260,000
โอ้โห โอ้ 260,000 คุ้ม
ครับคุ้มมาก
260,000นะครับคุ้มจริงๆเลย
คุ้มมาก ครับ
มาเลยครับเนี่ยอ่ะมาดูหน่อยว่าใหม่ตรงไหนอะไรยังไง ใหม่เหมือนกับไอ้สองคันที่ไปดูหรือเปล่าโอ้โหใหม่ที่เป็นพลาสติกยังติดอยู่เลย
คันนี้ก็ไม่ยังไม่ถึง 100ครับไม่40 กิโลเมตรเท่านั้นครับ
ก็คือว่าก็มันก็คือเป็นการ test ในโรงงานนั่นเอง
ใช่ครับ
ก็ถือว่าใหม่อะรถใหม่อะครับรถใหม่เลย ก็มันไม่ต้อง ไม่ต้อง มาซื้อรถคันนี้ดีกว่าตัวรถมากกว่ารถใหม่อีกนะครับมีคันเดียวไหมฮะ PPV
PPV มีคันเดียวเช่นกันครับ
โอเค แล้วเดี๋ยวไปดูคันอื่นนะ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับในส่วนของคันอื่นครับไปครับพี่ชัดชัยไปดูกันต่อนะครับในส่วนของ
โอเค นี่รถอะไรฮะเนี่ยอ๋อ
Nissan Note
City Car
ใช่พี่เป็นทิศทาง
โอ้สวย 5 ประตูฮาร์ดแบ็กนะครับฮาร์ดแบ็ก 5ประตู
ครับผม
โอ้น่าใช้มากครับ มันเป็นรถใหม่เหมือนกันเป็นรถ display demo ไม่ได้ขับเลย
ครับ เหมือนกันเลยครับเป็น demo display ไม่ได้ขับเลยเป็นรถไม่ต่างจากป้ายแดงเลยครับให้ไป 99.99% เลยครับ
โอ้แจ๋วเลย ก็คืออ๋อฮะ สวยมากก็ VL ก็เป็นตัวแต่งมันอยู่แล้วมี
ได้
multifunction ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพวงมาลัย D-shape
มีจอ 360 องศาอยู่แล้วเอามันจะ D-shape โอ้รถนี่เหมาะสำหรับพวกวัยรุ่นเนาะ
กล้องรอบคัน ใช่ก็ประหยัดน้ำมันด้วย
โอ้ ผมชอบมากเลยเนี่ย ผมมีคันหนึ่งเอาไว้ขับไปนู่นไปนี่ประหยัดพลังงานมากนะครับก็
ครับพี่
ราคาเต็มเท่าไหร่
เดี๋ยวผมแจ้งราคาก่อนคันนี้เนี่ยป้ายแดงนะครับ
ครับ
ขายอยู่ที่ 640,000 นะฮะ
โอ้40,000
ใช่ก็ส่วนลดทั่วๆไปก็ประมาณ 50,000 นะครับคันนี้เราให้ไปเลย
ครับ
100,000 บาทครับ นะครับ
100,000 บาท
ใช่ครับ
100,000 บาทเหรอ
ให้ 100,000 ให้อีกเท่านึงเลยคุณได้ไม่ต่างจากคุณไปซื้อป้ายแดงเลยครับ
โอเค ยังไงก็ต้องมากกว่ามาที่นี่เหอะมาที่นิสสันเอ็มเพอเรอร์มาที่นิสสัน Intelligent Choice Emperor ได้มากกว่าแน่
ครับพี่ ได้มากกว่าแน่นอนครับ
ครับ
confirm ครับ
ครับ confirm นะครับ
ครับ
เดี๋ยวต่อเลยคันต่อไป
ได้ครับเดี๋ยวดูไมค์ก่อนไหมครับ
ไม่ต้องดูหรอกฮะมันรถใหม่รถใหม่อยู่แล้วนะครับในงานนี้มีต้อง30 กว่าคัน
ใช่พี่เอาเราเรียงไปเลยครับคราวนี้เรามาดูโน้ตตัว
โอ้โหเยอะจริงๆ นะครับ โน้ตใช่ไหมครับ
V มั่งตัวรองท็อปจากตัว VL เมื่อกี้นะครับ
อ๋อเป็น V
ตัวนี้เป็นตัว
อ๋อ
V จะได้ในของ
สังเกตได้ว่ามันไม่มีตัว skirt นะครับแล้วก็พวงมาลัยไม่
ใช่
multifunction หรือเปล่า multi
ตัวนี้ multi
ตัวนี้ ครับโอเคครับ
ฮะตัวนี้นะฮะราคาป้ายแดงก็จะอยู่ที่ 669,000 นะครับ
ก็ นี่ใช่ไหมฮะอ๋อ 609,000แล้วก็อยากฟังส่วนลด
เราทำ
ปกติ
ส่วนลดปกติก็ประมาณ 4-5 หมื่นเช่นกันแต่คันนี้เราให้ถึง 95,000 ครับ
เอาตีทั้ง 95,000 เลยโอ้โหได้พอๆกันนั้นเลย
ครับผม ไม่เท่านั้นนะครับ
ยังไงก็คุ้ม
คันนี้คุ้มขึ้นตรงที่เราได้สเกิร์ตครับ
ครับ สเกิร์ตติดสเกิร์ตนะครับปกติมันโล้นไม่มีอะไรครับมันมีนี่
เราได้สเกิร์ตรอบคันนะครับ
ตัวของกันสาดข้างนะครับมีสเกิร์ตรอบคันนะครับกันสาดข้างนะครับ
มีกันสาดข้างของนิสสันแท้นะครับ
โอ้โห นี่ก็
คือคันนี้ก็แต่งเต็ม
หลายตัวแล้วนะครับอันนี้ นี่เราอยู่ในเรียกว่าเป็นนิสสันแกลเลอรี่นะครับ
ใช่
ก็คือว่ารถอยู่ในห้องแอร์
ครับเราเก็บไว้ในห้องแอร์เลยครับ
ด้วยนะครับโอ้ จอดในห้องแอร์สบายๆโอเคนะครับมาชมที่นิสสันเอ็มเพอเรอร์นะครับถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับ
ไม่โดนแดดไม่มีฝุ่นแน่นอน ใช่พี่
เดี๋ยวน้องพาพี่ไปดูต่อ
ได้ครับพี่ชัดชัยไม่เท่านั้นนะครับพี่ชัดชัยเรายังมีกระบะด้วยนะครับ
โอเค นาวาร่าใช่ไหม
ใช่ครับ NP 300
กำลังจะถามพอดีเลย มีรถกระบะในแม่ลูกค้าถามเยอะมากเลยว่าเป็นพวกกระบะสไตล์แบบ นั่งได้อะไรได้เนี่ยมันเป็นกระบะกี่ประตูฮะ
ครับพี่ 4ประตู
โอเค4 ประตูนะ
ยกสูงด้วย
นาวาร่า NP 300มัน
NP 300 แล้วก็รุ่นพิเศษตรงที่ว่า Black Edition อีก
Black Edition ไหม Black Edition ไอ้พวกแต่งพิเศษนะโอเค
ครับผม ใช่ครับเป็นรุ่น EL นะครับในส่วนของที่เรามีนะครับคันนี้ก็
โอเค อ่ะ
ตัวนี้เนี่ย
อืม
ราคาป้ายแดงเราอยู่ที่ 957,000 นะครับ
อืม
ตรงนี้พิเศษยังไง
อืม
เรามีส่วนลดให้ทันทีนะครับ 160,000 บาทนะครับ ไม่เพียงเท่านั้น เรายังมีชุดแต่งจากโรงงานเพิ่มให้อีก 15,000 บาท นะฮะแถมให้ฟรีๆเลยทั้ง2คันนี้นะครับก็ยังมีอีกนะครับพี่ชัดชัย
ครับ
เรายังมี Nissan X-Trail
X-Trail อ๋อ
2.5 V ตัวขับ 4 ตัวท็อปนะครับคันนี้เนี่ย
โอเค
ขอบอกกันเลยว่ามันเป็น test drive นะครับแต่ว่า test drive ก็คือ คุณภรรยานะครับของพี่ชัดชัยเป็นคนใช้เองนะครับ
อ๋อครับครับ
สีส้มสวยงามนะครับสีส้มเหมือนตัว
ครับ
Skyline GTR นะฮะ
อ๋ออันนี้ผม
นะครับ
พูดได้เลยว่า
ครับ
รถมีการ test บ้างแล้วก็ส่วนใหญ่ภรรยาผมไปรับลูกนะครับเป็นรถที่เราใช้ประจำยืนยันเลยนะครับเป็นรถ เป็นเครื่อง2,500แล้วก็ตัวท็อปเลยใช่ไหมตัวท็อปเลย
ตัวท็อปสุดเลยครับ
แล้วก็ผมขับบ้างแล้วภรรยาขับบ้าง ส่วนใหญ่ยืนยันเลยว่าสวยน่าจะวิ่งสัก20,000 โล
20,000 24,000ประมาณนี้ครับ
อันนี้ผม present ได้เลยว่า20,000 โลแล้วก็สบายใจได้ว่ารถกิ๊บเลย
ครับ
สวยไม่เคยทำสีเลย
ครับคันนี้พิเศษยังไงคันนี้นะครับราคาป้ายแดงจากทาง
นะครับ
dealer นะครับอยู่ที่ 1,672,000 นะครับ พิเศษตรงที่ตรงนี้ได้ส่วนได้ชุดแต่งนะครับประมาณ 60,000 บาทจากโรงงาน
โอ้ใช่ใช่มันแต่งหมดเลยนะ
คันนี้มีชุดแต่งด้วยนะฮะ
สวยแต่งสวย
แล้วก็ยังมีส่วนลด ให้อีกนะครับ 260,000 บาทโอ้โหคุ้มมากครับคันนี้
คุ้ม คุ้มมากคุ้มคุ้มเหมือนคุ้มคุ้ม แล้วผมขอย้ำยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าผมใช้เองภรรยาผมใช้เองนะครับ
ครับ
ก็สบายใจ
สบายใจได้เลยครับคันนี้
ครับ
รถอยู่ในองค์กรเราเนี่ยแหละครับนะครับ
เห็นบอกว่ายังไม่หมดยังมีอีกใช่ไหมครับ
โอ้อีกเยอะเลยพี่
อะไรอีกฮะ
ทีนี้เรามาดูรถผู้บริหารมั่ง
Executive Car
ใช่ครับ
รถผู้บริหารของ
รถผู้บริหารจากนิสสันมอเตอร์ของเราเองใช่ครับ
มอเตอร์ พวกนี้จะเป็นรถของนิสสันมอเตอร์แล้วก็คนในกลุ่มของนิสสันมอเตอร์เพราะว่าเครือข่ายของนิสสันมอเตอร์ก็จะมีนิสสันลิสซิ่งมี นิสสันโรงผลิตหรือว่าโอ้เยอะ chain เยอะใช่ไหมครับนะครับ
ใช่ครับเป็นผู้บริหารระดับสูงด้วยนะฮะ
โอเค ใช่
ลำดับแรกเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูนิสสันเทอร่าก่อนนะครับ
เทอร่า
ใช่ครับเรามีทั้งขับ4ขับ2เลยพี่
ไอตัวที่ดูตอนแรกก็เป็นรถใหม่ไม่ง่าย
นั้น display demo
display demo คือใหม่ๆเลยนะฮะแต่คันนี้มันคือขับแล้ว
ใช่ครับแต่คัน ขับแล้วบ้างนะครับไมล์ก็
แล้ว
9,000 หมื่นต้นประมาณนี้ฮะ
9,000 หมื่นต้นหมื่นกว่า
ครับผม
อ๋อเป็นรถระดับ
ระดับ
เห็นบอกว่าเป็นรองกรรมการ
เป็นรองกรรมการผู้บริหารครับ
ผู้จัดการแล้วก็กรรมการเลยนะแล้วก็เป็นเลนประธานด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันมีทั้งโฟไม่โฟ
ใช่ครับนะครับ
โอเค
ทีนี้เดี๋ยวผมบอกถึงเรื่องตัวขับ4ก่อนนะครับ
ขับสี่
ครับ
ตัวท็อป
อย่างตัวท็อปขับ4เนี่ย 2.3 VL ขับ4ราคาป้ายแดงนะครับอยู่ที่1.4 ล้าน ประมาณ1.4 ล้านกว่าๆแล้วกันอ่ะ
save ไปเยอะไหมอยากฟัง
save ไปเยอะ ผมขาย คันนี้นะครับอยู่ที่ 998,000 นะครับ
อืม
save เงินในกระเป๋าไปถึง 460,000 นะครับ
โอ้โหเกือบ500,000
ใช่ครับประหยัดเยอะมาก
ขับเพียงแค่ปีเดียวปีเอ้ยไม่ถึงประมาณ 8-9 เดือนเอง
ไม่ถึงครับรถประมาณใช่ครับ
ขับ8-9 เดือนหายไปฮะเกือบ500,000 บาทครับคุ้มครับคุ้มอย่างก็คุ้ม
ครับผมคุ้ มมากคุ้มจริงๆครับโฟวินนะครับ
แต่รถ four wheel เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถของท่านประธานส่วนใหญ่นะครับเพราะ ในเครือของนิสสันมอเตอร์ผมบอกแล้วไงว่ามีทั้ง แผนกหลายแผนกประธานนิสสันมอเตอร์ประธานนิสสันลีสซิ่งประธานเนี่ยครับนะ
ครับ
ส่วนไม่ four wheel ก็เป็นระดับ VP
ใช่ลองลงมานิดนึง
และที่สำคัญก็คือว่ามีคนขับด้วย
มีคนขับด้วยทั้งสองประเภทเลยครับทั้ง
โอ้โห
four wheel ทั้ง four wheel ทั้ง
ดูแลเลย
two wheel นะฮะ
นะครับ
ก็อย่างขับ2นะครับราคาป้ายแดงอยู่ที่1.3 ล้านกลางๆนะครับ
ครับ
เราขายอยู่เพียงแค่ 939,000 บาทนะครับ save ไปถึง 420,000 ครับพี่
400,000 กว่าอีกแล้วนะครับ
ใช่ทุกอย่างเหมือนกันหมดรถ10
400,000 กว่า
เดือนที่ผู้บริหารใช้นะครับมี warranty เหลือนะครับ
ครับ
แล้วก็เข้าสู่นิสสันได้ทั่วประเทศเหมือนกัน เช่นเดียวกันเลยรถไม่มีตำหนิใดๆเลยครับไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่มีทำสีมาแน่นอน
ครับ โอเค โอเคคันอื่นนี่ครับเทียน่า
เทียน่าเรามีคันหนึ่งครับ
เอาคันเดียว
ใช่ครับเป็นรถผู้บริหารเป็น
ครับเป็นปี
2.0 XL ปี
อ๋อ
2018 นะครับ
18ครับ18เป็นรถรองกรรมการอีกแล้วครับผม
ตัวนี้ ใช่ครับตรงนี้พิเศษตรงที่ว่าเรามีอยู่เป็นสีขาวมุกครับ
ครับสีขาวมุกคันเดียวเท่านั้น
สีพิเศษด้วย ใช่ครับ
คันเดียวเท่านั้น
คันนี้นะครับราคาป้ายแดงก็อยู่ที่1.3 ล้าน
ครับ
กลางๆนะครับ
ฮะ
เราขายอยู่ที่ 830,000 เท่านั้นครับ
โอเค
รถปี 18 save โอ้โหคันนี้
เยี่ยมเลยครับ
save ไปเยอะเลยพี่
โอเค อันนี้ระดับสูงขึ้นมาแล้ว รองลงมาเป็นระดับC segment
ครับ
ซิลฟี่เห็นได้ข่าวมีซิลฟี่
อ๋อคันนี้เรามีเยอะมากเลยครับค่าซิลฟี่
ครับปีอะไรครับ
ซิลฟี่นี่บอกเลยนะครับเป็นรถปี 2018 แล้วก็เป็นโฉม minor change ที่เปลี่ยนกระจังหน้าแล้วนะครับเปลี่ยนแล้ว
18 เปลี่ยนแล้วไฟ
ไฟเปลี่ยนแล้ว
ครับ
นะฮะไฟตรงกระจังหน้า
อ๋อเปลี่ยนแล้วครับ
นะฮะ คือ ได้รถไม่ต่างจากป้ายแดงจริงๆครับแล้วเรามีหลายคันนะครับให้ท่านเลือกนะฮะ
อืม ครับ อืม
ป้ายแดงเนี่ยขายอยู่ตีไปเกือบ 870,000 นะครับเราขายอยู่แค่
อืม อื
509,000 นะครับณช่วงเวลานี้นะครับมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ
ม ครับ ครับ
ทุกอย่างเหมือนใหม่หมดนะฮะ
ครับ
เบาะภายในสีเบจแล้วก็ได้คอนโซลลายไม้
อืม
สวยสวยมากครับ
สวย
คือเปิดประตูเข้าไปได้กลิ่นใหม่ปะทะจมูกเลย
มีเลือก
มีให้เลือกอยู่ตอนนี้มีอยู่สีดำนะครับสีเทาแล้วก็สีบรอนซ์เงินครับ3สี
ครับซิลฟี่รถ
นะครับ
C segment ตัวนี้น่าใช้ครับผมยืนยันเลยว่า
น่าใช้ครับคุ้มค่าจริงๆ
คุ้มมากคุ้มมากภายใน
ครับผม
กิฟเลยเราก็ทางบริษัทผมก็ให้ลูกสาวใช้1คัน
ครับ
แล้วเราผมเมื่อลองขับแล้วเยี่ยมมากครับผมครับ
ครับ
ไอ้ที่เห็นนี่คือนิสสัน
มาร์ช
มาร์ช
ครับ
เป็นรถอะไรฮะเนี่ยโอ้โหสีแบบมันจ้าบดีจริงๆเลยดูสภาพยังใหม่อยู่เลยนะ
สี เขาเรียกว่า ยังใหม่มากเลยครับพี่
เออใหม่จริงๆ
สีฟ้าโดเรมอน คันนี้นะครับประวัติเขาคือเป็นรถในเครือของนิสสันมอเตอร์นะครับก็คือเป็นนิสสันลิสซิ่งนะครับเป็นระดับผู้จัดการใช้
อ๋อเหรอ ระดับผู้จัดการใช้เลย
นะฮะ ไมล์ 5,400 เท่านั้นครับคันนี้
โอ้โห ดูขอบเขิบเรียกว่าสวยกริบอ๋อไม้5,400
ใช่ใหม่เลยครับคันนี้แล้วเป็นรถปี
ไม้น้อยมากเลย โอ้โห
19 ด้วยนะครับคันนี้
โอ้ยในใหม่เกียบกริบเลยโมเดลใหม่ MY19 โอ้โหนี่ ถ้าหุ้มพลาสติกนี่ผมคิดว่าเป็นรถป้ายแดงนะเนี่ย
ใช่พี่ใส่ป้ายแดงก็นึกว่าเป็นป้ายแดง
มัน 5,400 เองนะ สวยมากมากเลยฮะ ปี 19 warranty ยังมีอยู่
ปี 19ยังเหลือเต็มเลยครับ
โอ้โห สวยมากมีถ้ามีสีอื่นอีกไหมเนี่ย
โอ้โหเพียบเลยครับ
เรามีสีอะไรบ้าง
มีสีแดงนะครับแดงมะเหมี่ยวนะครับ
ครับ มะเหมี่ยว
แล้วก็
มี
มีครับ
สีดำ สีดำมาสีดำแล้วก็ ตอนนี้มันมีรถนิสสันโน้ตด้วย
โน้ตแล้วก็มี
ที่เป็นที่เมื่อกี้มันเป็นรถใหม่แต่ครั้งนี้มันเป็นรถ used ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันมาจากไหนฮะรถกลุ่มนี้
เป็นลูกค้า trade in เข้ามาใช่ครับ
trade in เข้ามา เราจะคัดก่อนเราจะคัดก่อนนะครับ
เราคัดก่อนแล้วก็ดูรถสภาพที่ต้องเกรด Triple A เท่านั้นเราถึงจะเอานะครับ
ต้อง A มาเรามีการ checklist ภายนอกและภายในนะครับถ้าสภาพดี เราออกเป็น Emperor Inspection ให้เป็นข้อมูลทางเป็นสถิติมาให้เป็นประมาณ 4-5 หน้าแล้วปริ้นประวัติมาให้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าสภาพไม่ดีเราก็ให้ทาง ร้านซื้อรถก็ซื้อไป นะครับแล้วก็เอารถดีๆมาขายแล้วก็มี
ครับ
warranty กันอยู่แล้วท่านสามารถเข้า3 ปีแสนโลได้นะครับ
ใช่ครับเข้าได้ทั่วประเทศ
เห็นว่ายังมีพวก ลีวีน่ามี Juke อีกใช่ไหม
มีลิวิน่าด้วยลิวิน่าก็สวยลิวิน่าก็ปี 17 ที่เรามีนะครับหายากด้วยครับไม่
17 โอ้แจ๋วเลย
40,000 กว่าเอง
โอ้ 40,000 กว่านะครับแล้วก็
แล้วก็มีจู๊กอยู่
Juke มีสีอะไรบ้าง Juke ผม
มีสีแดงสีแดงตัว color นะครับอีก2 คัน
อ๋อมี color โอ้แต่งสวยนี่ฮะ
แล้วก็จุ๊กสีดำสีบอลเงินนะฮะ
ครับอ๋อ
มีอยู่4คัน
ครับครับ
สภาพดีๆทั้งนั้นเลยครับไม่ประมาณ 40,000 50,000 เท่านั้นเอง
โอ้โห เรียกว่าทุก segment ที่ทางเราขายเอาล่ะเดี๋ยวผมนำเสนอบ้างเซรีน่าครับ
โอ้โหคันนี้
รถคันนี้จริงๆแล้ววันนี้ผมก็จะใช้เองด้วยนะครับเป็นรถสีขาวเซรีน่านะครับปี 14 นะครับเป็นไฮบริดนะครับรักษาง่ายซ่อมบำรุงง่ายนะครับ ก็เป็นรถ มินิแวนบัส
มินิแวน
โอ้โหก็น่าใช้เลยล่ะ
น่าใช้มากพี่คันนี้
ประตูสไลด์สองบานมันไม่ใหญ่เท่าพวกเอาผ่านหรือว่าเอลแกนก็ไปไหนมาไหนสบายนั่งหลังได้มีคนขับได้เบาะหนัง
อืม
แล้วก็โอ้สาธารณูปโภคเดี๋ยวไปดูในภายในนิดนึงน่าใช้จริงๆครับเซเรน่าคันนี้ โอ้โหประตูสไลด์2บานนะครับ นี่ครับ ดูนะฮะ
โอ้
จอดิจิตอลด้วย
คันนี้ใหม่คันนี้ข้างในใหม่มากเลยครับ
บาส ใหม่จริงๆเลยเนี่ยโอ้โหเนี่ยผมนั่งสบายเลยนะฮะเนี่ยมี ซันรูฟด้วยเป็นไฟฟ้านะครับแล้วมี
พาโนรามิก
จอหน้าจอกลาง โอ้มีลูกก็มีแอร์หน้าแอร์หลังโอ้สบายไปไหนไปต่างจังหวัดไปไหนได้หมดเลยแล้วคล่องตัวนะครับ
สบายครับตอบโจทย์เลย ครับ
ทั้งหมด3แถวบรรจุได้3 7ที่นั่งครับผม โอ้โหตอนนี้มาได้เลยนะครับแล้วรถเป็นรถนำเข้าด้วย
คันนี้ นำเข้าด้วยครับคันนี้บอกเลยราคาดีนะครับไม่แรงนะครับ
เท่าไหร่
เราขายอยู่แค่ 860,000 ครับ
860,000
ครับผมรถปี 14
ออกห้าง2.6 ล้าน 2.4 ล้าน
โอ้โหประหยัดไปเยอะมาก
โทษนะ 2 ล้านต้นๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ประหยัดไปเยอะเลยเหลือแค่800,000 กว่าแล้ว
ใช่ครับพี่
โอ้ประหยัดมากเลย เรียกพรั่งพร้อมเลยมีที่วางแก้วมี ที่ทานอาหารได้หมด
ทานอาหารให้ลูกให้เด็กนะ
สุดยอดจริงๆเลยนะครับนะ
ครับ
ก็เรามาชมกันเซน่าปี 2014 นะครับรถน่าใช้สวนกิฟต์นะครับก่อนหน้านี้เป็นรถของคุณหมอใช้โรงพยาบาลรามาคุณหมอนะเป็นแพทย์นะครับใช้แล้วผมก็เอามาใช้ตอนนี้ผมก็มาใช้เองนะครับถ้าลูกค้าอยากได้ชมได้เลยครับผมเป็น เซน่านะครับน่าใช้มากแล้วก็เป็นรถนำเข้ามา ขาขับก็ไม่มีในท้องถนนด้วยนะครับเรียกว่าขับไปแล้วไม่ซ้ำใครเท่ดูดีนะครับ อ้อมีอีกเรื่องหนึ่งคือว่าน้องบาสครับ ถ้าเป็นรถทุกคันที่เราพูดมานะครับเราจะมี3ขั้นตอนในการปรับสภาพ
ถูกต้องครับ
เรียกว่าลูกค้าให้ความมั่นใจนะครับเพราะว่าตอนนี้โรคร้ายเรื่องโควิดโรคเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคไข้หวัดเชื้อราเต็มไปหมดเลยนะครับหนึ่งมันมีขั้นตอนแรกคือใช้ UVC True นะครับ
ครับ
เป็นแสงนะครับฆ่าเชื้อโรคซึ่งใช้ในโรงพยาบาลห้องผ่าตัดโรงแรมแล้วก็สถานโรงสถานีอนามัยทุกที่เป็นที่ยอมรับของวงการแพทย์นะครับเราใช้ในรถนี่นะครับสองยังไม่จบครับเราฆ่าก่อนเพราะว่ารถเราเปลี่ยนมือมาถ้าเราเป็นรถใช้แล้วเราเปลี่ยนมือมาเราต้องมีการฆ่า แล้วก็สองโดยการที่เรา
เจสตอ
มีเดสตรอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรื่องของตรงนี้ก็ เราผสมค่อนข้างเข้ม
ครับ
แล้วก็เด็กของเราเนี่ยจะเช็ดทุกซอกทุกมุม นะครับใน ภายในรถนะน้องบาสเพราะภายนอกเราก็ไม่ได้มีอะไรภายในรถเนี่ยเราต้องไปนั่งสัมผัสเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่องแอร์หรือแอร์การปรับแอร์มวลต่างๆเนี่ยเราก็พยายามเช็ดทั้งเพดานพื้นหมดเลยนะครับเอาหมดเลยนะครับยังไม่จบเรามี
ใช้ทุกมุม ครับ ใช่ครับ ยังไม่จบ O2
CO2 Clean
O2 Clean เป็นสเปรย์
นะครับ เป็นสเปรย์ฆ่าเชื้อและปรับกลิ่นด้วยนะครับพ่นไปด้วยนะก่อนออกพ่นให้ลูกค้ากลิ่นก็จะ
ครับ หอมสดชื่น
มีการสดชื่นโดยที่ไม่มีเคมีใดๆนะครับตรงนี้เนี่ยได้การยอมรับจากสายการบินทั่วโลกว่าO2 Clean ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจในการปราบเชื้อโควิดปราบเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคร้ายปรับสภาพให้ความมั่นใจรถยูทุกคันแล้วก็รถใหม่ทุกคันของเรานะครับก็ยังไงก็ ให้คุณสบายใจปลอดภัยครับ
สบายใจได้เลยครับ
ทำไมเราถึงขายรถนิสสันเยอะจังเลย
ก็เราเป็นทั้งโชว์รูมนิสสันขายป้ายแดงนะครับแล้วก็เราเป็นนิสสัน
ครับ
used car นะฮะหรือว่านิสสัน Intelligent Choice Emperor ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของนิสสันมอเตอร์อีกทีหนึ่งแล้วก็ต้องได้รับการแต่งตั้งนะครับถึงจะได้ขายรถนิสสัน
ครับ
used car จากทาง รถผู้บริหารพวกนี้จาก
ครับ ครับ
นิสสันมอเตอร์นะฮะ
แล้วก็นี่นะครับ กว่า 30-40 คันมาให้ท่านเลือกเราเป็นผู้เชี่ยวชาญโดยตรงทางด้านรถ ใหม่ รถใช้แล้วนะครับที่โชว์รูมนิสสันเอ็มเพอเรอร์หรือนิสสัน Intelligent Choice Emperor นะครับก็รถโอ้ก็เยอะนะท่านผู้ชมมาชมนะครับอยู่ที่ไหนเนี่ย
ครับ เราอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับตรงฝั่งมุ่งหน้าพระราม2นะครับใกล้ๆเดอะมอลล์บางแคครับ
ครับ โอเค ลูกค้าจะมาได้ไงได้บ้าง
มายังไงก็
ปักหมุดมายังไงแล้วให้แบบ
เรา
ติดต่อใคร
อันดับแรก สามารถ search ใน Google Map ก่อนได้นะครับพิมพ์ว่า
ครับ
Nissan Emperor นะครับแล้วก็กดนำทางมาได้เลยนะครับ ลำดับที่ 2 สามารถโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ 061 นะครับ 889 8499 นะครับ ผมเป็น GM นะครับ ชื่อบาสอยู่ที่นี่นะครับ โทรมาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับรถทุกคันในโชว์รูมของเราได้แล้วก็สอบถามเส้นทางได้ครับ
ได้ครับ Facebook Nissan Emperor กับ Facebook Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับดู Facebook ได้เลย มีทั้งภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว หรือคุณกด
ใช่ครับ
Smart Mobility Smart Phone เดี๋ยวนี้เป็นยุคดิจิตอลนะครับ กดปุ๊บปุ๊บปุ๊บทันทีเลยนะครับ แล้วเรามีการบริการรับส่งรถถึงที่นะครับ
ครับ door to door
เป็น door to door delivery นะครับ
ครับ
หรือท่านอยากจะทดลองขับก็เข้ามาได้เลยนะครับนะก็
ใช่ครับ
วันนี้นะครับ ก็วันนี้ทาง ของ คอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ Nissan Executive Demo Display Used Car Day นะครับ มาที่โชว์รูม Nissan Emperor กับ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับ เราเชื้อเชิญให้ท่านมานะครับ อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์
แชร์
กดติดตาม กด Subscribe
Subscribe นะครับได้ที่เรานะครับ
ครับผม
แล้วก็ขอให้แชร์กันไปเยอะนะครับ เราขนกองทัพรถสภาพดีนะครับ เป็นรถผู้บริหารนะครับ แล้วก็ที่สำคัญโชว์รูมขายเอง
ครับ
เข้ามาหาท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมาก เดี๋ยวจะยาวไปละ ก็สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อรถที่นี่ไม่ผิดหวังครับ
ครับผม